คุณผู้ชมครับ ผมมีเรื่องที่หนักใจอยู่หนึ่งเรื่องครับตอนนี้ เพราะว่าเขตบางซื่อเนี่ยแหละครับ เป็นเขตที่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยว แหล่งช้อปปิ้งนะครับ แหล่งพักผ่อนหย่อนใจมากมายครับ นอกจากนี้ยังมีวัดอีกมากมายเช่นเดียวกันครับ และปัญหาก็มีอยู่ว่าออมแอมสาวสวยของเราเนี่ยแหละครับ ไม่ยอมบอกผมว่าวันนี้จะพาไปไหน เธอขออุ๊บไว้ก่อน ไม่รอช้าครับ อยากรู้กันแล้วไปเจอกับเธอได้ในช่วงทัวร์รอบบ้านเลยครับ
ช่วง ทัวร์รอบบ้าน
สวัสดีค่ะพี่พีสวัสดีค่ะคุณผู้ชมออมแอมพิตาพรสอนนุชรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะออมแอมพาคุณผู้ชมมาเช็คอินอยู่ที่เขตบางซื่อค่ะ ซึ่งที่ออมแอมยืนตรงนี้นะคะ คือด้านหน้าซอยประชานฤมิตรค่ะ ซึ่งข้างในนี้นะคะ เป็นที่รู้จักกันดีในนามถนนสายไม้ค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของไม้นะคะ ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ออมแอมอยู่กับเจ้าของร้านส่วนการช่างนั่นก็คือคุณส่วนสวัสดีค่ะคุณส่วน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นออมแอมให้คุณส่วนแนะนำชื่อแล้วก็ตำแหน่งให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักสักนิดนะคะ
ผมในส่วนดวงจันทร์เป็นเจ้าของร้านส่วนการช่างแล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาของ ประชาคมประชานมิตรครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือถนนสายไม้แห่งนี้นั่นเอง
ถนนสายไม้แห่งนี้นะครับ
อ๋อก่อนอื่นเลยออมแอมอยากให้คุณส่วนเล่าประวัติความเป็นมาของถนนสายนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รู้นิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
อ่าค่ะ
ถนนสายไม้แห่งนี้นะถ้าย้อนหลังมาประมาณสัก40กว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ในแถวนี้ก็เป็นสวน จะเป็นสวนทุเรียนเป็น แบบซอยไม่ใหญ่มากนัก
อ๋อ
นะครับ เรามาตอนหลังเนี่ยแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราก็จะมี โรงเลื่อยเยอะ ติดมันเจ้าพระยาคราวนี้ทางร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยที่มาจาก
อ๋อ ค่ะ
ตะพานขาวบางลำพูเนี่ยก็คิดว่า มันน่าจะต้องมาอยู่ใกล้ๆโรงเลื่อย
อืม
มาแล้วก็มาทำเฟอร์นิเจอร์หลายๆร้านก็ย้ายมา ย้ายมาอยู่ในซอยนี้
ลดการขนส่งประมาณนั้นลดการเดินทาง
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
นะแล้วก็ย้ายมาอยู่ในซอยนี้
ค่ะ
นะตอนหลังพอมาอยู่ในซอยนี้หลังจากนั้นมาก็มาทำเฟอร์นิเจอร์ตลอดมาแล้วก็มีฮาร์ดแวร์มีอะไรขาย
อืม
ก็เลยทุกอย่างก็ย้ายมารวมกันที่นี่
อ๋อ
นะครับ
ยกมาเลย
ครับแต่ก่อนที่จะเป็นถนนสายไม้นี่ก็แถวนี้ก็เรียกว่าซอยประชานฤมิต
ซอยประชานฤมิตอย่างที่ข้างหน้าซอยเขียนไว้ยังมีป้ายอยู่เลยใช่ไหมเอ่ย
ครับ อ๋อป้ายนั้นมาทำตอนหลัง
อ๋อเหรอคะ
หลังจากนั้นประมาณปี 40 นะครับประมาณปี
อืม
40 เนี่ยก็ทาง พอเขตบางซื่อเราตอนนั้นท่านสมศักดิ์จันทวัฒนานะครับท่านก็มา
ค่ะ
ย้ายมาเป็นผอ.เขต ช่วงนั้นเศรษฐกิจตกมาก
อืม
แต่แล้วตอนนั้นผู้ว่าดร.พิจิตรรัตนกุลเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็เลยก็ตอนหลังเขาก็บอกว่าทำให้ทุกเขตเนี่ย จัดของดีในเขตแต่ละเขตมีอะไรมาโชว์กัน
อืม
ทีนี้ท่าน ตอนนั้นท่านสมศักดิ์จันทวัฒนาก็มาเรียก ชาวบ้านในซอยเนี่ยประชุมกันประมาณนัก10 กว่าท่าน เราก็ลองมาทำยังไงแล้วแต่ว่าจะทำเอาของดีเนี่ยเอามาโชว์ในซอยเรา
อืม
ก็เลย จากนั้นก็เลยมาคิดว่าก่อนเราจะจัดงานถนนสายไม้หรือตั้งชื่อถนนสายไม้นี่ ตอนนี้มันจำเป็นจะต้องมีเอกลักษณ์ก่อน
ค่ะ
ก็เรียกทุกคนช่วยกัน ออกเงินคนเล็กน้อยก็สร้างป้ายสองข้าง
อ๋อ
ที่เขียนว่า ประชานมิตร
ประชานฤมิต
แล้วก็จะมีเขตบางซื่ออยู่มีตัวช้างอยู่นะ
อืมแล้วจะเป็นไม้ด้วยใช่ไหมทำมาจากไม้หรือเปล่าคะ
ทำจากไม้ฮะเพราะว่าซุ้มเราเป็นไม้
ค่ะ ค่ะ
เป็นเสาเป็นไม้แดงแต่ว่าไอ้เสาจริงๆแล้วเป็นปูน
อ๋อ
แต่เราหุ้มด้วยไม้แต่ข้างบนคานทั้งหมดเป็นไม้ฮะ
เป็นไม้ทั้งหมดแม้กระทั่งตัวอักษร
ใช่แล้วก็ตัวแกะสลักอะไรต่างๆก็ทำในซอยเรา
อ๋อก็คือทำจากในซอยเราเลย
ทั้งหมดนะทำในซอยเราหมดเลย
อืม
นะครับ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยร้านมีเยอะขนาดนี้ไหมคะแล้วมีการเพิ่มประชากรร้านค้ายังไงเอ่ย
อ๋อ เมื่อก่อนในร้านก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต้องทำหลายอย่างมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมีอะไรหลายๆอย่าง
อา อ๋อ
ระยะหลังพอตอนหลังเรามีการจัดงานถนนสายไม้ นะแล้วก็คนก็เข้ามาเยอะมาก เราจัดทุกปีประมาณ
อืม
เดือนกุมมกราปลายเดือนมกรา
ค่ะ
30 31จะจัด หลังจากนั้นเราจัดแล้วคนจะมาเยอะตอนหลังก็ร้านต่างๆก็มีการตกแต่งร้านให้สวยงามขึ้น
อ๋อ
แล้วก็หันมาขายประตูขายไม้ขายอะไรกันใหญ่เลย
อืมเริ่มจากตรงนั้น
นะฮะ ครับเรื่องนั้นนะ
แล้วงานเนี้ยมีอะไรบ้างอะคะงานที่บอกว่าเป็นงานถนนสายไม้ตรงนี้
อ๋อไม่ถึงหมายถึง
เมื่อ
งานที่เราจัดกันเมื่อก่อนนี้จัดกันทุกปี
ค่ะ อาตอนนี้ยังมีอยู่ไหมเอ่ยไม่มีแล้ว
ฮะ ตอนนี้ระยะหลังนี่ก็ ไม่ได้จัดแล้วเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรหลายๆอย่างที่ว่า
ค่ะ
ทางประธานเนี่ย เขาก็ไม่ดำเนินการต่อจากเก่าๆมานะฮะเลยแต่การ
ค่ะ
ของทุกอย่างก็มากกว่าเก่าฮะ
อืม
ตอนนี้ หลายๆแห่งก็ได้มาขายไม้ขายประตูขายฮาร์ดแวร์กันเยอะ
อื
นะครับ
ม
ก็ยังมีของดีเหมือนเดิมถือว่าในเขตบางซื่อเรานี่ก็เป็นเขตที่ว่ามีของดีดีในเขตบางซื่อก็มาโชว์กัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
แล้วอย่างงี้สินค้าที่ผลิตในถนนสายนี้มีอะไรบ้างไหมคะนอกจากไม้แล้วยังมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อ ในซอยนี้นอกจากเราทำประตูนะฮะมีประตูมีเฟอร์นิเจอร์ที่ขึ้นชื่ออยู่เป็นเรื่องไม้แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ของ
ค่ะ
พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆที่ว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับ การตกแต่งต่างๆมีครบหมด
ค่ะ
นะฮะถ้ามาในซอยนี้นะเราไม่จำเป็นต้องเข้าร้านเดียวเราตั้งแต่ปากซอยเข้ามาทุกร้านได้เลยเพราะทุกร้านนี่ขายของคล้ายๆกันแต่ว่า
อืม
แต่คน ยี่ห้อก็อาจจะต่างกันแล้วก็ของดีก็แล้วแต่เราเลือกไม่ถูกใจร้านนี้ก็เข้าร้านนู้นร้านนี้อะไรได้หมดนะฮะ
อืม จุดเด่นของไม้ที่นี่อะคะแตกต่างจากไม้ของที่อื่นยังไง
อ๋อจุดเด่นของเรานี่ก็คือว่า ไม้เนี่ยเราคัดสรรไม้ดีๆมาใช้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ช่างก็ฝีมือ ช่าง
อืม
คือเราช่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราถูก หล่อหลอมแล้วก็แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาก็ย้ายมาจาก สะพานขาวและบางลำพูนี่ก็ฝีมือเรื่องฝีมือสำคัญ นะครับ
อืม
เรื่องฝีมือการทำเนี่ยการผิดต่างๆแล้วจะเปรียบเทียบจากที่อื่นเราจะรู้ว่า แถวที่บางโพเราเนี่ยฝีมือดี
ค่ะ
นะฮะ
ในเรื่องของส่วนของร้านบ้างดีกว่าค่ะร้านส่วนการช่างนี่เริ่มต้นยังไงคะเริ่มมาจากตรงไหนเอ่ย
อ๋อแล้วส่วนช่างนี่หมายถึงตอนแรกเราเปิดตั้งแต่ปี 2522 แล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือเริ่มต้นจากว่าเราเป็นช่างผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์มาตั้งแต่อายุ10กว่าขวบก็หัดทำในเรื่องการตกแต่ง การทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆก็มาตั้งตัวเป็นเถ้าแก่ ก็เลยมาทำเรื่องงานไม้ตลอดมานะครับจนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบันในร้านมีสินค้าอะไรบ้างคะ
ครับ อ๋อตอนนี้เราก็จากเราทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะแล้วเราก็ทำพวกไม้คิ้วไม้บัว
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานเป็นคิ้วบัวตอนนี้เราก็มาพัฒนาเปลี่ยนคือรูปแบบมาเพิ่มมาเรื่อยๆก็คือ เราเห็นว่า แถวเนี้ยมันต้องมีขายของอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์มันถึงว่าเข้าร้านเดียวให้ได้ทุกอย่าง
อ๋อครบเลยในหนึ่งเดียว
ต้องครบนะเพราะเรามีที่จอดรถมีลานจอดรถอะไรต่างๆ
โอ้โฮ
คราวนี้ลูกค้าเข้ามาก็ซื้อได้ทุกอย่าง ถ้าเกิดของเราไม่ถูกใจหรือ ไม่ที่เราซื้อไปแล้วไม่ถูกใจหรือว่ามาดูแล้วไม่ถูกใจเราก็ยังมีที่จอดรถให้เราก็ไปซื้อร้านอื่นก็ได้เราไม่ว่าอะไร
อ๋อ
นะครับซื้อของเราด้วยซื้ออื่นด้วยก็มาสมกันได้
ดี อ๋อ
ครับแล้วก็
ก็คือมาที่นี่นี่สะดวกครบในหนึ่งเดียวเลย
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ไม้ที่ร้านเนี้ยค่ะมาจากไหนบ้าง
เอาไม้นี้เรานำเข้ามาฮะจากต่างประเทศเพราะมีพ่อค้าไม้ก็จะนำมาแล้วก็มีร้านขายไม้ในนี้เยอะหลายร้าน เราก็จะนำไม้เข้ามาจากต่างประเทศ นะครับมีหลายประเทศที่นำเข้ามาตอนนี้เราใช้ไม้ต่างประเทศหมดนะ นะครับ
เป็นไม้ประเภทใดบ้างอะคะ
ตัวนี้ไม้เราก็มีไม้สนไม้แอดไม้บีดไม้เชอร่านะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีไม้สักนะครับแล้วก็เป็น ไม้เทียมก็มี
ค่ะ
นะครับเอามาแทนไม้เราจะเป็นไม้อัด ขายทั้งไม้อัดทั้งไม้อะไรทุกอย่างขายครบ
อืม
นะครับ
ขั้นตอนการแปรรูปเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ขั้นตอนนี้ก็คือเรานำไม้ที่แปรรูปแล้วนะแล้วก็ มาตกแต่งมาซอยแล้วก็มาทำเป็นไม้คิ้วไม้บัว
ค่ะ
แล้วส่วนที่เศษเล็กๆเนี่ยนะเราก็มาทำตัวหนังสือตอนนี้นิยมมากนะเราทำเป็นป้ายเล็กๆแล้วตัวหนังสือหน้าบ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ ติดหน้าบ้านบ้านเลขที่เท่านี้อา
ใช่ใช่ก็คือถ้าเราไม่ทำตรงนี้เราก็ไม้ที่เราเลื่อยเหลือเนี่ยมันจะเป็นเศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะเราก็เอามาทำตัวหนังสือ
อ๋อค่ะ
เราจะไม่ตอนนี้เราจะไปคือไม้ตัวนี้หายากขึ้นเราจะพัฒนาไม่ให้เสียหายเลย
อืม
นะครับถ้ามาในซอยนี้ได้ทั้งตัวหนังสือตั้งแต่ ของเล็กๆจนกระทั่งใหญ่เลยฮะทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งนะ
อืมพูดถึงร้านในซอยนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อในซอยนี้ส่วนมากเรา จะเป็นแบบเหมือนเพื่อนกันรู้จักกันหมดทุกร้าน
เป็นพี่น้องกัน
เป็นเหมือนพี่น้องกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ แล้วในซอยที่ใครเข้ามาในซอยเราก็ จะรู้จักกันหมดฮะถ้าถาม
ค่ะ
แต่ร้านแรกเลยเข้ามาในซอยก็จะรู้จักทุกร้านนะ
อืม
แล้วรู้จักชื่อใครอะไรเรารู้จักกันหมด
อืมแล้วอย่างงี้สินค้าที่ได้ออกมาเนี่ยคะมีส่งในส่วนใดของประเทศไทยบ้างแล้วมีการส่งออกบ้างหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อ มันก็มีส่งออกบ้างแต่ก็ไม่มากนักแต่ว่าที่เราส่งออกไปก็หมายถึงว่า
ค่ะ
ทางเขามาสั่งมาแล้วเราก็ส่งไปให้เขา
อืมส่งออกต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ก็มีฮะมีที่เขามาขอซื้อเนี่ยก็มีทั้งอเมริกาก็มีทั้งยุโรปก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ส่งเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเขาก็สั่งเล็กๆน้อยๆอะไรออกไปอย่างเงี้ย
ประเทศอะไรบ้าง ค่ะ อืมสั่งเป็นชิ้นเป็นสินค้าเล็ก
นะฮะ ครับ เป็นชิ้นเป็นพวกประตูเป็นพวกอะไรหรือว่าเป็นของ เป็นบ้านแบบเรือนไทยเล็กๆอะไรเนี่ยก็ออกไปแล้วก็เป็นของตัวหนังสือต่างๆเลยก็มีเอาออกไปฮะ
ๆค่ะ ค่ะแอมอยากให้คุณสวนให้ความรู้กับคุณผู้ชมที่สนใจแต่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ก็คือไม้ประเภทไหนเหมาะกับงานแบบไหนบ้างเอ่ย
อ๋อหมายถึงว่า มันอยู่ที่การสั่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องไม้สักมันดีสุด
ไม้สักดีที่สุดใช่ไหมคะ
ไม้สักแล้วก็ลองมาจำปาแล้วก็
ทำไมอะคะเพราะว่ามันแข็งแรงหรือว่ายังไง
มันสวยแข็งแรงแล้วเวลาทาสี
เงา
จะสวยเงา
สีทองอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ก็ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็คือถ้าเข้ามาในเนี้ยเราสามารถจะมีของสินค้าตั้งแต่ไม้สักไม้จำปาไม้บีดไม้เชอร่าแล้วก็ ไม้ป๊อปป้าไม้อะไรต่างๆมีหมดครบหมดคือลูกค้าต้องการไม้อะไรเราทำให้หมด
อ๋อ
เหมือนลูกค้าบางคนก็มาซื้อบานบอกว่าไม้สักแพงไปก็ลดลงมาเป็นไม้สนนิวซีแลนด์อะไรต่างๆแล้วก็มีหมด
ให้คุณภาพใกล้เคียงแต่อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีงบเท่าไรอยากได้แบบไหนอะลองมาปรึกษาคุณสวนก็ได้
ได้ได้ได้
ค่ะทีนี้แอมเห็นลวดลายของไม้เนี่ยเยอะแยะเลยมีลวดลายอะไรบ้างยังไงบ้างอะคะ
อ๋อไอ้ลวดไอ้ไม้สักไม้เนี่ยลวดลายเยอะมาก
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือว่ารูปแบบของบานประตูรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมีทุกอย่างแต่ของเราเนี่ยมันเป็นไม้ที่จริงไม้จริงแล้วแข็งแรงกว่าและทนทาน อันนี้อย่างเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยจะเป็นทุกเป็นไม้สักมันจะแข็งแรงเก้าอี้ที่เรานั่งยังไงเป็นถ้าเป็นไม้สักจะทนกว่า
อ๋อ
นะฮะนะครับ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ร้านนี่คือมาจากไหนเอ่ย
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุมากกว่าต้องประมาณ50 up
50 อัป
เพราะว่า ดังหนุ่มสาวสมัยนี้เขาจะไม่ใช้เฟอร์นิเจอร์อย่างแข็งแรงสวยๆเขาจะใช้แบบเป็นน็อกดาวน์เป็นเก้าอี้แบบเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบใช้ชั่วคราว บางทีเขาไปอยู่สองคนแต่งงานก็อยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องใช้เฟอร์นิเจอร์แบบถูกๆก่อน
อืม
พอเขาทำงานมีสตางค์ขึ้นเขาก็ย้ายคอนโดมาซื้อบ้านหลังเล็กๆเขายังมีเริ่มจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ พออายุมากขึ้น50 up เนี่ยทุกคนก็รวยแล้วมีตังค์ก็จะมาสั่งเฟอร์นิเจอร์ในซอยเรา
ค่ะ อื
แล้วมีการตกแต่งบ้านสวยๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือในซอยแต่ง
ม อืม
นะแต่เดี๋ยวนี้ วัยรุ่นจะอยู่ คอนโดเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้เฟอร์นิเจอร์แบบตกแต่งเขาจะแบบซื้อสำเร็จเลยแล้วก็ไปทำ อันนี้เป็นแบบว่าตลาดของเขาก็ใหญ่พอสมควรของเราตลาดอาจจะไม่ใหญ่แต่ เป็นตลาดที่ฝีมือมากกว่า
ค่ะ
ตกแต่งต่างๆจะเป็นช่างตกแต่งล็อบบี้โรงแรมหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ช่างแบบของเรา
ค่ะ
นะฮะ
คือมั่นคงเน้นฝีมือแล้วก็
ใช่
ทนทานอะไรอย่างงี้
ถูก อันนี้ถ้าเกิด ท่านผู้ชมอยากจะได้ ช่างฝีมือหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มีฝีมือก็มาในซอยเราหรือในถนนสายไม้เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกเป็นฝีมือ แต่ว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้แบบน็อกดาวน์พวกนี้มันจะอีกอย่างหนึ่งคนสไตล์
ค่ะ
นะฮะ
ก็คืออายุมากแล้วก็คือจะมีเงินเยอะแล้วพร้อมที่จะเก็บตังค์ซื้อของดีๆมีคุณภาพแล้ว
ถูกถูกถูก
ค่ะและทีนี้ ราคาสินค้าต่ำสุดสูงสุดนี่เท่าไรบ้างเอ่ยเอาเป็นราคาไม้ก็ได้ค่ะ
อ๋อราคาสินค้านี่มันต้องตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมันแบบอันนึงไม่กี่บาทเนี่ยจนกระทั่งเป็นหมื่น นะครับเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันก็ตั้งแต่ไม่ ตั้งแต่มันเฟอร์นิเจอร์เราเลือกได้ถ้าเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้จริงก็ต้องแพงหน่อยถ้าเป็นไม้อัดก็ถูกหน่อยแล้วก็อยู่ที่สีเป็นฟองน้ำเบาะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ผ้าเนี่ยตั้งแต่ถูกจนกระทั่งเป็นหมื่นแล้วก็เป็นแสนก็มี
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์นะฮะ
สินค้าอะไรเอ่ยที่สร้างเงินให้กับชุมชนแห่งนี้
อ๋อสินค้าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ค่ะ
พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะได้เพราะว่าราคามันสูงแล้วก็เรามีบานประตูแล้วก็พวก ถ้าเล็กๆน้อยๆก็พวกฮาร์ดแวร์พวกลูกบิดแล้วเนี่ยตั้งแต่ราคา ไม่ถึงร้อยจนกระทั่งหลายร้อยมีแบบเนี้ยให้เราเลือกได้นะ
อืมอย่างที่ทราบกันดีอยู่ค่ะว่า ร้านสินค้าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีอยู่ทุกทั่วมุมประเทศไทยเลยอะไรคือทำให้ถนนสายไม้นี่อยู่ได้คะเฟอร์นิเจอร์ที่นี่
อ๋อเพราะว่าที่คือเราช่างมีฝีมือเพราะเราเน้นเรื่องฝีมือเพราะว่า
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ที่ออกมาจากซอยเราเนี่ยนะถ้าไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ที่มีฝีมือเนี่ยเราก็จะไม่
ไม่ปล่อยออกไป
ปล่อยไป
ค่ะ
แล้วทางประชาคมเราก็จะดูแลว่าหนึ่งว่า เอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า
อืม
สมมติบางทีมาจำไปแล้วแล้วทิ้งมาจำหรือทิ้งงานทิ้งอะไรเนี่ยเราจะไม่ให้มีในซอย
อ๋อ
เพราะเราจะแบบบีบกันในตัวบอกว่าเราเนี่ยมีการประชุม ก็มีการประชุมกันบอกว่าร้านไหนแล้วแต่ที่ถ้ามีเครื่องร้องเรียนเนี่ยว่ารับเงินมาจำแล้วก็ไม่ทำอะไรเงี้ย เราจะควบคุมให้
ควบคุมค่ะ
แล้วก็คุมคุณภาพด้วยแล้วก็ดูแลด้วยจะไม่เสียหายของประชาคมเราเพราะประชาคมเราตอนนี้เป็นที่รู้จักของต่างประเทศและก็ในประเทศเยอะ ถนนสายไม้ทุกคนก็รู้จักถ้าเกิดเราไปทำไปทิ้งงานหรือว่าไปทำที่ไม่ดีแล้วฝีมือไม่ดีเนี่ยมันก็จะเสียชื่อต่อไป มันก็จะลำบากฮะ
มีการพัฒนาสินค้าให้ทันยุคสมัยยังไงบ้างคะ
อ๋อมีฮะตอนนี้เราของเรานี่ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดทำการค้าเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาสินค้าหรืออะไรเนี่ยมันจะต่อไปก็ลำบากมันจะไม่มีคนมาซื้อสินค้าเรา
อืม ค่ะ
เราต้องพัฒนาตลอดนะก็คือมีการออกแบบใหม่ๆขึ้นแล้ว ก็มี แบบช่างแบบเขาจะเอาแบบมาให้เราทำตามแบบ
ค่ะ
แล้วก็เรามาพัฒนาฝีมือของเราด้วยนะฮะ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะแอมอยากให้คุณส่วนฝากถนนสายไม้นี้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ๋อได้ครับผมก็ ขอคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาในถนนสายไม้เรา ตอนเข้าสังเกตง่ายคือเอกลักษณ์ของเราเวลาผ่าน ทางถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นประชาราษฎร์24นะครับ จะเห็นปากซอยจะเขียนว่า ถนนประชานฤมิตรแล้วก็เขียนว่าสำนักงานเขตบางซื่อมีตัวช้างอยู่
ค่ะ
เอกลักษณ์ของเราคือมีป้ายทางซ้ายขวาสวยมากเลยก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยมา เยี่ยมชมพวกเราแล้วก็มาซื้อสินค้า ของดีราคาถูกแล้วไม่แพงด้วยนะครับทุกร้านค้าเลยทุกร้านค้านะฮะ
ได้ ค่ะวันนี้ออมแอมต้องขอบพระคุณคุณส่วนมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับถนนสายไม้ที่อมแอมพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ หลายท่านคงจะไม่ทราบใช่ไหมล่ะคะว่าในกรุงเทพมหานครของเรานี้มีถนนสายไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังมีชื่อเสียงไปทั่วโลกอีกด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอมแอมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อในเขตบางซื่อจะเป็นอะไรนั้นอมแอมขออุบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ โอ้เย่ไม่ได้เกี่ยวนะครับ แค่จะบอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ยิ่งรู้จักกรุงเทพมากขึ้น ยิ่งรักกรุงเทพมากขึ้นนะครับ กรุงเทพของเรานั้นนะครับมีที่เที่ยวน่าสนใจมากมาย ซึ่งผมเองนะครับก็ไม่เคยรู้มาก่อนถึงประวัติความเป็นมานะครับ และจากนี้ไปเราจะไปเข้าสู่โอท็อปขึ้นชื่อของเขตบางซื่อกันบ้างนะครับใบ้เลยว่าวันนี้นั้นอยากไปมากเพราะว่าอะไร <laughs> เป็นของกินนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อน อร่อยมากคุณผู้ชม